ไอ้ที่ไอ้แขกเขาเอามาฝากไว้ เขากลับประเทศเขาอะ เนี่ย เอาไว้ถุงหนึ่ง ไอ้คนที่ให้ทุกวันอะ จำได้ปะ
อ๋อ ไอ้แขก
เออ เอามาฝากไว้ว่าให้เราให้มันทุกวัน <laughs> เอามันเอาไปปลูกได้ไหมเนี่ย
อะไร
อันเม็ดอะไร
ก็เม็ดไอ้พวกไอ้
ธัญพืชเหรอ
เออ
มันปลูกได้ไหม
ก็เนี่ยไง พวกไอ้นี่ก็ข้าวโพด พวกข้าวโพด พวกไอ้
ข้าวโพดมันสับแล้ว
พวกข้าวโพด พวกไอ้งา พวกไอ้ ไม่ใช่งา พวกไอ้
ห้ามให้อาหารนกว่าซั่น เอา เอา ตัวใดสิลงมากินก่อน ตัวใดลงมากินก่อน หนึ่งตัว
หว่านแก้วเดียวไม่ได้ มันมาทีเป็นถุงเลย ไอ้แขกหว่านนะ
หนึ่งตัวแล้วครับ
หว่าน
สองตัว มาแล้ว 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 สามตัว สี่ตัว โอ้โห อย่างไวเลยครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ
หว่านทีเป็นกำ
วันละมื้อละแก้วก็พอ